อันนี้คือฟิล์มภาพยนตร์ แปด มอมอ นะครับ Disney Land นะครับ นี่คือ Disney Land ภาพจากเครื่องฉาย แปด มอมอ นะครับ ดูนะครับ ภาพจะออกสีออกเฟดหน่อยนะครับ แดงๆ อันนี้เครื่องเล่นนะครับ ที่ Disney Land It's a small world นะครับ นี่ครับ เป็นภาพที่ฉายจากเครื่องฉาย แปด มม ฟูจิสโคปนะครับ FujicaScope M สี่สิบ นะครับ รุ่นนี้นะครับ แบบไซเลนนะครับ คือไม่มีเสียงนะครับ เป็นระบบที่ไม่มีเสียง นี่ โอ้ เครื่องเล่นนะครับ โมโนเรล โมโนเรล รถไฟรางเดียว ครับ เป็นภาพเก่าๆที่หาดูได้ยากนะครับ ถูกบรรจุไว้นะครับในฟิล์ม แปด มม อันนี้คล้ายๆเรือดำน้ำเลยนะครับ นี่เป็นเรือดำน้ำ เหมือนมองเห็นอยู่ใต้ทะเลครับ อยากดูภาพเก่าๆแบบนี้นะครับ จากฟิล์ม แปด มม นะครับ ได้ความรู้สึกและอารมณ์ที่เป็นวินเทจมากๆเลย เก่าๆเลยครับ อันนี้คือชุดนี้นะครับ ฟิล์มชุดนี้ครับ A Day โอ้เดี๋ยวมันสว่างไปนะครับ A Day Disneyland นะครับ Super แปด Color ครับภาพถ่ายจากเครื่อง FujicaScope M สี่สิบ ฟิล์มห้านิ้วนะครับ สองร้อย ฟิตครับ บรรยากาศแบบนี้หาชมยากครับ